พี่ Beegito ผมตกผมอุตส่าห์หล่อแล้ว เดี๋ยว อะไรวะน่ะ พี่กิโตะทำอะไรวะ
แล้วว่า
ทุกคนพร้อมยังแบบมาแล้วนะ
ครับ
รอคนก่อนรอคนก่อน
เอ้าใจเย็น
อย่าเพิ่งเริ่มอย่าเพิ่งดิ
รอคนก่อนรอคนก่อน
รอก่อนรอก่อนรอ
ผมแล้ว
ใครที่โล บอกเลยว่า
ว่า
คือผู้แพ้
อับดุลเอ้ย
พร้อมยัง
อับดุลเอ้ย
โอเคโอเคโอเคไป
ผู้แพ้คืออะไร
เปรตผมขายาวผมชนะ
ต้องทำอะไรปะต้อง
แพ้แล้วเป็นไงครับ
ต้องทำอะไรปะคลิปนี้ต้องทำอะไรปะ
คนแพ้
เฮ้ยมีคนรีบเส้นจุดสตาร์ทอยู่ตรงนั้นจุดสตาร์ท
คนแพ้
คนแพ้ทำอะไรปะ
คือคนชนะเนี่ยคือเราจะได้คะแนนใช่ไหมแต่ว่าคนแพ้ คือเราจะไม่ได้คะแนน
โอเค
ไปดีกว่าไปไป ไปแล้วครับ โอเค
แพ้อะไรครับ
ไอรอนแมน
ถึงจุดสตาร์ทถึงจุดสตาร์ท
แพ้อะไร
เราต้องเล่นให้ได้ที่หนึ่งครับเพื่อคะแนน
โอเคครับ
นี่คะแนน
ว้าว
3
คะแนนเท่าไหร่
นับจะนับแต้มนะ3 3 2 1เริ่มนี่เริ่มวะ
2.5 อ้าว
ไปไปไป
หนึ่ง
เฮ้ยไหล
ดูแล้วมันแบบโคตร
อย่าดึงอย่าดึงพี่เอฟอย่าดึงอย่าดึงผมอย่าดึงผม
คือมันดูแล้วมันง่ายมากๆเลยใช่ไหมก็แค่กระโดดแล้วก็1 2 3 4 5โอ้โหง่ายสุดๆนี่เดินไปได้
เอาตก พี่กิโตะผมตกผมอุตส่าห์หล่อแล้ว เดี๋ยว อะไรวะน่ะ พี่กิโตะทำอะไรวะ เอาวะผมมาแบบความไวแสงปึ๊บ แม่งจะผ่านไหมเนี่ย
แม่งเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกเลยเหรอ
เออนั่นดิ
เริ่มใหม่เลยอ่ะ
ผมไปถึงไกลมากเลยนะเมื่อกี้
ผมไปถึงด่านสุดท้ายอ่ะพี่
คุณครับเพื่อคะแนนท่องไว้
เพื่อคะแนนครับทุกคน อุ้ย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  ชี้
เฮ้ยบินฮะโกง
ชี้พี่โดนดีด
อย่าโกงดิคุณ Beegito
โอ้ เฮ้ยไม่ตกไม่ตกไม่ตก ไม่ตกไม่ไม่เอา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 ดื้อผมดื้อไข่นุ้ยดื้อ ดื้อมากคนนี้ ไปแล้วครับจังหวะนี้ ไข่นุ้ยผู้น่ารัก กำลังเผชิญหน้ากับอะไรก็ไม่รู้
ไข่นุ้ยผู้
เฮ้ยทีต้องมาขยำด้วยวะ พี่ไม่น่ารักตรงไหนวะพี่เป็นพี่ที่ดีที่สุดแล้วใช่ไหม โอ้ยโอ้ย
โอเค
ตามไปพี่เลย
เฮ้ยเฮ้ยพี่เอ้า
ไปรวดเร็วเอ้ย
ใครวะ อุ้ยพ่อมึง แล้วมาเริ่มใหม่ ด่านอะไรวะทำไมมันต้องมาเริ่มใหม่ด้วย ไกลแล้วอ่ะ อุ้ยมันตก มีใครถึงยังมีใครถึงยังมีใครถึงยัง อยากไม่ได้หมูเลย แม่เอ๋ยยังไม่ได้หมูเลย ไปแล้วครับจังหวะนี้ พี่โตอยู่ข้างหน้าอย่าไปยอมแพ้ครับพี่โตโอ้ตก
ไม่ใช่สงสัยว่าผมโกงมากเลย
อุ้ยอุ้ย จะถึงเลย เอ๊ะมันกระโดด หมาย แตก หลบได้สเต็ป 360 องศาว่ะ อ่ะ เมื่อกี้เห็นเนตกเมื่อกี้เห็นเนล่วง เมื่อกี้ไม่เห็น
ท้ายคนด่านดักควายอ่ะผมบอกเลยเหี้ย
นั่นแบบว่าคุณควายเนี่ยคุณอ่ะ
ใจเย็น
ไม่คือแบบ
พี่เชื่ออย่างนั้นพี่เชื่ออย่างนั้นพี่เชื่ออย่างนั้นเลยพี่เชื่ออย่างนั้น เอา ดูครับท่านผู้ชม ผมยังไม่ผ่าน
ผ่านแล้วอ่ะ
ผมยังไม่ผ่านด่านสองเลยครับท่านผู้ชมทุกคน
ผ่านแล้วว่ะ
ผมยังไม่ผ่านเลย ผมแม่งถึงด่านสุดท้ายแล้วผมก็แตกกลับมาที่เดิมอ่ะเอาแตกแล้วเนี่ย พี่เวฟอะไรวะพี่ Beegito สู้ๆ หมดแล้วนะ
ไข่นุ้ยใช่ไหมเสียงอย่างเงี้ย
หงุดหงิดแล้วนะ หงุดหงิดแล้ว พี่ผ่านไปได้ไงวะพี่โดนไอ้แท่งนี้แตกตลอด
ไม่แท่งไงพี่ไม่ต้องโดดเลยเอื้อ
เฮ้ยเขาชนะ
เอา
เขาชนะไงเขาชนะไง
อย่าเพิ่งรีบเข้า อย่าเพิ่งรีบเข้า เอาไม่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 
ด้วยเหรอ
เออ
อ่ะฮะ